สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพลอยพาเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับโดยการจับคู่จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลย คุณครูมีรูปภาพอยู่ด้วยกันสองรูป นั่นก็คือรูปวงกลมและรูปวงรีนั่นเอง รูปวงกลมคุณครูมีอยู่สอง วงรีคุณครูก็มีอยู่สอง คุณครูจะทำการจับคู่กันโดยการลากเส้นค่ะ เมื่อลากเส้นเสร็จแล้วจะเห็นได้ว่า วงกลมกับวงรีแต่ละรูปจับคู่กันได้พอดีเลย แบบนี้เราจะเรียกว่าจับคู่ได้พอดี ซึ่งหมายความว่าจำนวนของวงกลมและจำนวนของวงรีเท่ากันค่ะ ต่อมา คุณครูมีรูปวงกลมทั้งหมดสามรูป และมีรูปวงรีทั้งหมดสองรูป คุณครูจะลากเส้นจับคู่กันเหมือนเดิมค่ะ จะเห็นได้ว่า รูปวงกลมเหลืออยู่อีกหนึ่งรูปที่ไม่มีคู่ เพราะฉะนั้นแบบนี้เราจะเรียกว่าจับคู่ไม่พอดี จับคู่ไม่พอดี หมายความว่าจำนวนไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ วงกลมมีสาม วงรีมีสอง เพราะฉะนั้น วงกลมมีมากกว่าวงรีค่ะ ต่อมานะคะ คุณครูมีรูปวงกลมสองรูป และรูปวงรีสี่รูป เรามาจับคู่กันค่ะ โดยการลากเส้นค่ะ เมื่อจับคู่เสร็จแล้ว จะเหลือรูปวงรีอีกสองรูป แบบนี้แสดงว่าจับคู่ไม่พอดี หมายความว่ารูปทั้งสองรูปนี้ไม่เท่ากันนั่นเองค่ะ รูปวงกลมมีสอง รูปวงรีมีสี่ สองกับสี่ไม่เท่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นรูปวงกลมมีน้อยกว่ารูปวงรีค่ะ เราไปดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ คุณครูมีดวงอาทิตย์อยู่ทั้งหมดสามดวง และคุณครูก็มีดวงจันทร์อยู่ทั้งหมดสองดวง เรามาจับคู่กันค่ะ พอจับคู่เสร็จแล้วจะเหลือดวงอาทิตย์อยู่หนึ่งดวงที่ไม่มีคู่ แบบนี้เรียกว่าการจับคู่ไม่พอดี เรามาตอบคำถามกันค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งถามว่าจำนวนดวงอาทิตย์เท่ากับดวงจันทร์ใช่หรือไม่ใช่ เด็กๆจะตอบว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ ข้อที่สอง จำนวนดวงอาทิตย์มากกว่าดวงจันทร์ เด็กๆจะตอบว่าอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ตอบว่าใช่ค่ะ และข้อที่สามถามว่าจำนวนดวงอาทิตย์น้อยกว่าดวงจันทร์ เด็กๆจะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เก่งมากค่ะ ไม่ใช่นะคะ คุณครูมีรูปสามเหลี่ยมอยู่ทั้งหมดสี่รูป และคุณครูก็มีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ทั้งหมดเจ็ดรูป เรามาจับคู่กันค่ะ จับคู่เสร็จแล้วมีคู่ทั้งหมดสี่คู่ และเหลือสี่เหลี่ยมที่ไม่มีคู่อยู่อีกสามอัน แบบนี้เรียกว่าจับคู่ไม่พอดี ทีนี้เราลองมาตอบคำถามกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง จำนวนรูปสามเหลี่ยมเท่ากับรูปสี่เหลี่ยม เด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ไม่ใช่นะคะ ข้อที่สอง จำนวนรูปสามเหลี่ยมมากกว่ารูปสี่เหลี่ยม เด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ก็ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ ข้อที่สาม จำนวนรูปสามเหลี่ยมน้อยกว่ารูปสี่เหลี่ยม เด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ตอบว่าใช่ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ คุณครูมีรูปหัวใจอยู่ทั้งหมดแปดรูป และคุณครูก็มีรูปวงกลมอยู่ทั้งหมดแปดรูปค่ะ ทีนี้เรามาจับคู่กันค่ะ จับคู่เสร็จแล้ว จับได้พอดีทุกคู่เลย แบบนี้เรียกว่า จับคู่ได้พอดี ทีนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง จำนวนรูปหัวใจเท่ากับรูปวงกลม เด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ตอบว่าใช่ค่ะ ข้อที่สอง จำนวนรูปหัวใจมากกว่ารูปวงกลม เด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ เก่งมากค่ะ ข้อนี้ตอบว่าไม่ใช่นะคะ และข้อสุดท้าย จำนวนรูปหัวใจน้อยกว่ารูปวงกลม เด็กๆคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คะ ข้อนี้ก็ตอบว่าไม่ใช่เหมือนกันค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกฝนทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย